คุณเชื่อไหมครับว่าคุณช่วยแมว แมวก็จะช่วยคุณ ตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรหรอกนะครับ แต่พอมองย้อนกลับไป เออ หรือมันจะจริงวะ จากคอนโดเล็กๆ ตอนนี้มีบ้าน มีรถ มีช่องแมวที่คนติดตาม มีธุรกิจทรายแมวที่คนอุดหนุน ตอนนี้ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และโอกาสใหม่ๆ ก็เข้ามาตลอดครับ สมัยยังเป็นพนักงาน เจ้านายก็ให้โปรเจกต์ใหญ่ๆ ทำงานกับคนระดับประเทศ กับศิลปินต่างประเทศ ได้ตำแหน่งดีๆ ทั้งที่บางทีผมก็ยังคิดว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดหรอก แต่เขาก็ไว้ใจ ให้โอกาส ให้เราโตเร็วมาก จนวันหนึ่งผมตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาทำธุรกิจทรายแมวเต็มตัว ที่เลือกทำทรายแมว มันไม่ได้มีแผนใหญ่อะไรหรอกนะครับ แค่คิดว่าอยากทำอะไรที่ได้อยู่ใกล้แมว แล้วก็อยากแก้ปัญหาที่เจอเองในบ้าน ทรายแมวที่ใช้บางยี่ห้อเราก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย สุดท้ายก็เลยคิดว่าถ้าเราทำทรายแมวที่เรากล้าใช้เองกับแมวของเรา ก็น่าจะมีคนที่อยากได้แบบนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ดันนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านั้นเคยไปดูดวงมา หมอดูก็ทักว่า
คุณอย่ามีโชคกับแมว แมวกำลังจะตอบแทนคุณ
ตอนนั้นผมก็ขำในใจนะครับ ตอบแทนยังไงวะ แต่ละตัวก็นอนกลิ้งอยู่บ้าน กินก็เปลือง เอาแต่ใจสุดๆ แต่พอมาคิดตอนนี้ เออ หรือมันจะจริงวะ เพราะตั้งแต่มีแมวพวกนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอกาสเข้ามาไม่ขาด จนถึงวันที่กล้าลาออกมาเดินทางของตัวเองจริงๆนะครับ แต่จะบอกก่อนนะครับ แมวไม่ได้ช่วยให้ผมถูกหวย ซื้องวดไหนก็โดนแดกเหมือนเดิมครับ แมวไม่ได้ให้โชคแบบลอตเตอรี่นะครับ แต่แมวให้ทาง ให้แรงบันดาลใจ ให้พลัง ให้เหตุผลที่ต้องลุกขึ้นมาขยันทุกวันนะครับ บางวันเหนื่อยๆกลับบ้านเนี่ย แมวไม่ได้วิ่งมากอดเรานะครับ แต่เขามานั่งเงียบๆอยู่ข้างๆ และแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าวันนี้มันดีแล้วจริงๆ โชคมันอาจไม่ได้มาเป็นเงินเป็นทองนะครับ แต่มาเป็นสิ่งเล็กๆในบ้าน สิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน มีแมวในบ้าน ชีวิตมันก็ดีมากแล้วครับ แล้วบ้านคุณล่ะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณยิ้มเพราะแมวบ้าง แล้วก็ฝากทรายแมว Stay ทรายแมวจากใจคนเลี้ยงแมวเอาไว้ด้วยนะครับ